นี่ครับทิ้งท้ายกันเอาไว้นะครับสำหรับตี๋ลี่เร่อปานะครับแหมเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่แฟนๆติดตามมันเยอะมากสวยมากจริงเธอคนนี้ล่าสุดจะมีซีรีส์เรื่องใหม่ประกบคู่กับใคร วันนี้ผมนำมาฝากครับ เรียกเสียงฮือฮาไม่น้อยเลยนะครับมีการเปิดเผยเกี่ยวกับโปรเจกต์การแสดงเรื่องใหม่ของนางเอกสวยขั้นเทพแห่งวงการบันเทิงจีนตี๋ลี่เร่อปาแห่งซีรีส์ You Are My Glory หรือว่าดุจดวงดาวเกียรติยศผลงานสุดฮิตจากปีที่ผ่านมา เธอจะ comeback ครับกลับมากับสถานี CCTV หรือว่าช่อง China Central Television ครับในรอบ 9 ปีนับตั้งแต่ผลงานซีรีส์เรื่องแรกที่เธอสวมบทนำนอกจากนี้ผลงานซีรีส์เรื่องแรกของเธอครับก็ลงจอสถานีเดียวกันนี้เช่นเดียวกัน สำหรับโปรเจกต์ซีรีส์เรื่องใหม่ของตี๋ลี่เร่อปานะครับนางเอกเชื้อสายอุยกูร์คนนี้เนี่ยคือซีรีส์เรื่อง Prosecution นะฮะ Elite นะฮะผลงานฟอร์มยักษ์ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าชื่อนักแสดงนำหญิงของเรื่องที่มาเกี่ยวข้องกับโปรเจกต์นี้เนี่ยล้วนแต่เป็นนางเอก A-list ของวงการไม่ว่าจะเป็นหยวนเฉียนนะฮะเหยาเฉินรวมถึงเจียงซิ่นด้วยแหละฮะแต่ในที่สุดแล้วนะครับก็เป็นตี๋ลี่เร่อปาหรือว่า Dilreba Dilmurat ที่คว้าบทนี้ไปครับ ขณะที่ดารานำฝ่ายชายเห็นข่าวนะฮะก็มีการบอกว่าเป็น Liu Ye พระเอกรุ่นพี่ที่โกอินเตอร์เป็นผลงานที่เป็นที่รู้จักระดับนานาชาติมากมาย ในส่วนของซีรีส์เรื่องนี้นะครับ Prosecution Elite ครับจะเล่าเรื่องราวของเด็กนักเรียน high school ที่ได้ร่วมมือกับอัยการในการไขคดีอาชญากรรม โดยก็เป็นเรื่องราวในผลงานเรื่องนี้ดัดแปลงมาจากคดีอาชญากรรมไซเบอร์ที่เกิดขึ้นจริงๆด้วยแหละครับ